ทำก๋วยเตี๋ยวหลอดขายครับ ทุกท่าน
อย่าเอาหน้านะ อย่าเอาหน้าใส่ไปนะ
เชิญครอบครัวพ่อแม่มากินกันได้นะครับมาซื้อไปกินกันได้นะครับ
ไม่เอาหน้าติดนะ
ขายดีมากครับก๋วยเตี๋ยวหลอดตำรับประเทศจีนเลยที่นำเข้าจากประเทศจีนครับ
ไปพูดอย่างนั้น
เชิญครอบครัวมากินได้ครับมาซื้อกินได้ครับ ขายเท่าไหร่ดีนะ ใส่ลูกชิ้น
อย่าไปเอ่ยประเทศจีนไม่เอา
ทำอัดลงไลน์แมนทำคลิปครับ แล้วก็ลงคลิป
มันต้องติดป่ะ
ใส่หมูไปแล้ว ไหน
ต้อง ใส่ไอ้นี่แล้วก็หั่นเอาเขียงมาหั่น เนี่ยเอารวบแล้วก็หั่นเขียงตัด
เอาเขียงหั่นครับ เอาลูกเส้นครับ
เอาเขียงไปตัด
เดี๋ยวทำเดี๋ยวได้กินครับ ทำเสร็จต้องลองชิมดูครับ ชิมก่อนขาย
ไหน ใส่ตัดแล้วก็ใส่กล่องไว้เนี่ย กล่องมัน นี่หรือเปล่ามัน เลอะเปล่าทิชชู่เช็ด มีอะไรอยู่ในกล่อง ล้างก่อน เขียง
ต่อมาหั่น ลวกลูกชิ้นแล้ว ใส่เต้าหู้ด้วยนะครับ ตำรับเลยครับ ตำรับจากประเทศนะครับ ประเทศจีนนะครับ
พร้อมต้องมากินโอ้โห จะอัดไม่อึดปรึกษา ดีทีหลังไม่ใช่
นำเข้าจากประเทศจีนนะครับ เดี๋ยวเช็ดกล้องก่อน
เอาผ้าเช็ดในหูผ้าผืนนั้นเช็ดได้ เฮ้ย เสียงอะไรวะ
แก๊สมันจะระเบิดไหมเนี่ยอัดคลิป อ๋อได้นะ
แคทเป็นไรเนี่ย
แม่ระวังนะเกิดมันระเบิด
ถอยดิ
เตาก็เก่ามากแล้ว
อะไร
เตานี่ประมาณ10 ปีที่แล้วนะ ผมซื้อเตามา10 ปีที่แล้วครับตอนนี้ ซื้อตั้งแต่ปี54ครับ ประมาณนั้น
มันเสียงอะไร
นี่หม้อ ใหญ่เบิ่มเทิมเลยครับ ปรับแก๊ส โอเค
อันนี้มันเผา
ร้อนๆเลยครับ ต่อมาล้างหม้อ ต้องล้างเท่านั้นครับมันมีหนูเข้าไปเลียหรืออะไรนั่นแหละ ต้องล้าง ไม่งั้นไม่ล้างไม่งั้น ติดเชื้อครับ หม้อมันมีเชื้อต้องล้าง ใส่ซันไลต์ เดือดละ
ไอ้ใหญ่ สั้นอย่าไปโดนมันหกลูก เด็กที่ล้างอยู่มัน
เดือดละ อย่าไปจับโดนนะครับเดี๋ยว เสียของ
ต้องเอาไปลงนะคลิปอ่ะ เดี๋ยวเขาเตอร์บอกตลกคลิปอะไรวะเนี่ย
ทำเส้นครับ กำลังจะทำขายครับ ใจเย็นๆนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเชิญครอบครัวมาซื้อไปกินได้ครับ
กี่ทุ่มแล้วมั่ง
20:55ครับ
อ่ะเดี๋ยวแม่ไปเอานี่ก่อน หอมว่ะในบ้านอ่ะ หอมเลยวะ
น่ากินที่สุดในโลกเลย ก๋วยเตี๋ยวหลอดตำรับจากประเทศจีนของแท้เลย ก๋วยเตี๋ยวหลอดใครใครสู้ไม่ได้ครับ มันไม่ได้ตรงกับประเทศครับ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอด ตำรับตรงประเทศเลย เข้ากับประเทศแท้ประเทศตำรับเลยครับ ก๋วยเตี๋ยวหลอดตรงประเทศ ตรงกับประเทศเลยครับของแท้เลย ทำเหมือนของแท้เลย ในตำนาน มา เปิดเตาแก๊ส
กลัวแม่
กลัวดิกลัวแก๊สมันระเบิด ที่จริงแล้วไม่ควรใส่ไม่ควรใช้เตาแก๊สควรเป็นเตาไฟฟ้า
บ้านใครไลน์มา
ฮะ
ใครไลน์มา
พี่ครับ โอ้ย น่ากลัว ไม่ควรใช้นะครับเตาแก๊ส เตาไฟฟ้าดีกว่านะ ทุกท่าน โอเคครับก็ คลิปก็มีแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ แฟนๆผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ นี่ โอเคครับบ๊ายบาย